สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้จะนำเสนอเมนูยำปูม้าไว้ซ่านนี่คือปูม้าที่ล้างทำความสะอาดแล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจก็เลยเอาแช่น้ำโซดาอีกรอบหนึ่งเพื่อช่วยล้างทำความสะอาดนะคะมาเริ่มปรุงกันเลยจ้าเริ่มจากใส่น้ำปลานะจ๊ะ แต่ถ้าอยากให้แซ่บให้นัวก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า อยากได้รสเปรี้ยวหวานก็อย่าลืมใส่น้ำตาลนะคะจะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายก็แล้วแต่จ้ะแล้วก็ที่จะให้จวดจ้าดก็คือพริกจ้ะพริกสดที่โขลกแล้วเรียบร้อยจะให้เปรี้ยวหวานก็ ใส่มะนาวค่ะพี่น้องจ๋าใส่มะนาวลงไปจากเปรี้ยวมากก็ใส่ให้มันหลายๆเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่ชูรสค่ะอย่าลืมจ้ะแล้วก็คนคุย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 นะคะเพื่อให้มันเข้ากันค่ะแล้วก็ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะขาดความนัวเติมน้ำปลาร้าลงไปจ้ะแล้วตามด้วยน้ำปลานะจ๊ะเพราะว่ามันขาดความนัวแล้วก็คนคนคุยคุยอีกครั้งหนึ่งจ้าสีสันเริ่ม ลองชิมดูสิคะรสชาติเป็นอย่างไรจ้า อร่อยแซ่บนัวไปถึงสามโลกวะซ่านแล้วก็ใส่ ปูม้าลงไปนะคะปูม้าค่ะที่สับครึ่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วตามด้วยผักนะมี หอมเปรย์แล้วก็ หอมแดงจ้ะแล้วก็โคเลโคเลนะคะอือหือดูสิจ้าพี่น้องจ๋ารสชาติสีสันเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องพร้อมเสิร์ฟกระตักใส่ถาดบักใหญ่พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อหน้าตาสีสัน อุ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง ตักใส่สองกระบวยสามกระบวยก็ยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้องจ๋าเบิ่งติละสีสันกะห้อยเม็ดกระถินลงไปนำเด้อพี่น้องจ๋าพูน อุ้ยแหงเป็นตาแซ่บบาดนี้พี่น้องไหนลองดูหน้าตาสิโชว์หน้าตาหน่อยมาจ้าพร้อมเสิร์ฟค่ะ
สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ยำปูม้าว่าซ่า พี่น้องจ๋ายำปูม้าแซ่บๆกับอากาศร้อนๆนี่พี่น้องมาจวดมาจาดนำกันเด้อใส่เม็ดกระถินโรยเม็ดกระถินอย่างดีจักแนมเห็นบ่เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีผักสลัดแก้วมากินนำพี่น้องมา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 กินนำกันแซ่บๆโอ้ยร้อนหลายพี่น้องจ๋าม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 ากิน ขออนุญาตใส่มือลุยเด้อพี่น้องจ๋า ปุ่น เนื้อล้วนๆเด้อพี่น้องเนื้อล้วนๆ มามามาลุยลุยลุย อืม เปรี้ยวหวานกำลังดีพี่น้อง ขออนุญาตเด้อถ้ากินบ่สุภาพพี่น้อง อืม รสชาติกลมกล่อมพี่น้องจ๋า มันกินยากเด้พี่น้อง แต่ก็แซ่บแล้วก็อยากกิน สิมีโอกาสได้กินผักกาดเอ้ยผักสลัดบ่ล่ะพี่น้อง อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมรับฟังและก็ให้กำลังใจเนาะค่ะกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้เด้อจ้าโชคดีมีชัยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ